ภาพในไอจีวิกกี้ภรรยาเวียร์หลังไปจดทะเบียนสมรส ทำเอาแฟนคลับต่างก็เป็นปลื้มและยินดีกับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังจากลงภาพจดทะเบียนสมรสกับวิกกี้แฟนสาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ไอจีส่วนตัวระบุว่า 10.49 น.เวียร์พี่ครับทำไมให้มาหลายใบจังผมเอ่ยถามพี่เจ้าหน้าที่ พี่ตั๊กผมเชื่อแล้วว่าแต่งครั้งแรกจริงๆ 555 วิกกี้ ไอ9ย้อนกลับไปตอนเช้า 9.19 น.น้องครับจดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะ2 คน 555 ผมนี่คิดเลยใครอยู่แถวนี้บ้างวะอ้อพี่ตั๊กห่างไป3 โลไอ้9บ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอย ฮัลโหลโลสวัสดีครับเรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยครับ สั้นๆที่ไหน เจอกัน ขอบคุณวิกกี้ที่รักพี่ตั๊กไอ้ก้าวขอบคุณวันดีที่สนุกมากและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม พี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมากครับ ล่าสุดพบว่า IG ชื่อว่า Wiki Explorer ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น IG ของวิกกี้โดยพบว่าได้โพสต์ภาพระบุข้อความว่า ฝากครอบครัวคณารถของเราด้วยนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น IG ที่เปิดใหม่พบว่าได้โพสต์รูปแค่3รูปเท่านั้น อย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งจ้า ขอบคุณ Wiki Explorer